นกเคี้ยวทอมที่หนูล้อ วันนี้มันล้อหนูแล้วนะจ๊ะ อาโซบอลไลน์ไงหนูไม่คุ้นหูหน่อยละจ๊ะสิ่งสุดท้ายที่อยากจะบอกแฟนอาร์เซนอลนะครับ
ว่า
ตอนนี้นาทีที่สิบห้านาทียี่สิบห้าวินะครับ
ไอลุงเอไม่ทำสนามบอลหน้าบ้านแล้วก็จ้างคู่นี้มาเตะหน้าบ้านได้ดูบอลง่ายๆแค่นี้เอง
มึงง่ายไปหมดชีวิตพวกมึงง่ายไปหมด
มุงไม่เอาเตียงมาด้วยเลยล่ะ
ได้เหรอนั่งดูผ่านโทรศัพท์ไม่พอได้มองนั่งดูตรงนี้แหละจบง่ายๆนิดเดียวดูด้วยกันตรงนี้
คุณตำรวจโจรขโมยทีวีครับคุณตำรวจโจรขโมยทีวีครับ
ไม่ได้โจรขโมยทีวีเฮียทีวีบ้านกู
สมทบค่าทนายเอาไปยี่สิบ
เนี่ยมึงเที่ยวไปปั่นไอ้เฮียนี่ก็เดี๋ยวคนบอกกูหมื่นห้าร้อยมึงก็เที่ยวพอรู้สูตรมึงก็เอากันใหญ่เลยเนี่ย
ลุงโสโครกครับบอกรักแคนดี้สาวเวียดนามเป็นภาษาเวียดนามหน่อยครับ
ครับ แคนดี้ดึงไหนดึงเดานะครับ
ดึงไดพ่อลุงอะ
ดึงใบพ่อมึงเถอะ
ถ่ายทอดสดแล้วเห็นจอภาพสะท้อนแว่นมีสิทธิ์โดนนะครับลุง
นี่ไงเห็นไหม
ผมมั่ว
อืมพูดหาพ่อมึงเถอะ
ฉันเป็นมนุษย์
ฉันก็เป็นมนุษย์
แอดนายกับเชลดอนผมมีคำถามครับเหนื่อยไหมยะกับเสี่ยงไถเท้าทำอยู่
ครับ เอาเลยนะครับดิแคนไรท์เปิดเข้ามา เน่งๆไอ้เหี้ยเกือบโดนยาอาร์เซนอลมาแรงวะน้อง
โอขอยืมค่าลิขสิทธิ์กับพี่เปา
<laughs> พี่เปาก็ช่วยกูไม่ได้หรอกขนาดนั้นนะ
สั่งข้าวมากินตอนดูยังครับลูกตามิดแต่อย่าสั่งที่เค็มมากนะเผื่อได้กินพร้อมน้ำตาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกา
ทำไมอ่ะ โอ้โห กูไปเปลี่ยนเสื้อก่อน
อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะกบร้องเหรออะไรอ่ะ
มาแล้วครับหางดาบฉงนป้าไก่ครบทีมเลยครับเจ้าขุนเ
กบร้องกบร้องฝนจะตก มีเนื้อแน่เลยเมื่อกี้เนี้ย
อุ้ยโทษ
อลดอลน่ารักจังครับเงือ
ขอบคุณค่ะ
ลุงก็เอาจอยมาต่อแล้วทำเป็นเล่นเกมไปสิครับพอโดนฟ้องก็บอกว่าผมแค่บังเอิญเล่นเหมือน
อันนี้ดี อันนี้ชอบ
ใครว่าคาบ้านมั่งอ่ะใครเชียร์ลิเวอร์พูลบ้างเฮ้ยใบแดงดิมึงตกใจอะไร
ทดสอบระบบไอโลน
ไอ้โล้นพ่อมึงเถอะ เฮ้ยจานใบแดงดิเข้าบอลอย่างเงี้ยโอ้ตายโว้โว้ โว้ยตายดูโอ้ปั้มเป็นเมียเลยโอ้โหทิมเบอร์
อีสัตว์
มึงไอ้อีสัตว์ครับฟันไหนกูชอบท่าวิ่งฟันไหนไอ้เหี้ย
มึง stream แค่หนึ่งชั่วโมงมุงก็จ่ายค่าลิขสิทธิ์ได้สบายๆละเอแค่นี้มุงยังมาโง่กับคนดูอีก
น้องมัน พันล้านพ่อมึงเถอะไอ้เหี้ยไอ้พ่อมึงจ่ายเถอะ
รายงานด่วนซาร่าโดนใบแดงคาดว่าวางแผนตั้งใจทำโฟเพื่อออกไปนั่งจิบรีกับอาร์เนอร์สล็อต
น้องซาร่าเขาเป็นเขาไม่ดื่มแอลกอฮอล์
เลยครับคาร่องคางมุงอาซาร่าเตะไปติดลงลิเวอร์ยี่สิบเอเปอร์จอให้ดูด้วยนี่แอบดูในเว็บก็ดูไม่ได้
นะครับ ยี่สิบมึงให้กูเปิดจอเลย
เอลดอนยึดช่องเลยครับผมอยากดูความน่ารักไม่อยากดูเขียดตะปาดหัวแดง
มึงไอ้เขตบาดหัวแดง
แอดนายกับดอนคะ
ครับ
พิกัดลุงเอหน่อยค่ะพิกัดลุงเอหน่อยค่ะอย่าลังเลเปรี้ยวแค่ไหนก็ต้องทำ
โอ้โห
มึงไม่ได้เช็คเลยว่าเสื้อมึงอูเนี่ย
สิริหัวงอยเพราะสิริเชียร์แมน
มึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยูเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
แพ้ด้วย
เออว่ะ
รูโบมอโมริมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรีเจ๋งเอา
เฮ้ยของแท้
เออ
จริง
กะเอาขาดเลยอ่ะของแท้เลยอ่ะกะซื้อเก็บด้วยมึงกัดซะงั้น
ล่าล่ากระชากมาแล้วเหลาข้าวไปแล้วยายาเยหญิงเยหญิงข้างคันไปโดนหัวเผอมึง
อุ้ย อุ้ย โดนหัวพ่อมึงเถอะ
อยากเย็ดอานสล็อต
น้องมึงยังมีอารมณ์อ่านในสล็อตเหรอเนี่ย
ลิเวอร์แพ้แต่งเป็นฉงนเอาไม่เอา
น้องทุกวันนี้ยังไม่เหมือนอีกเหรอ
ฉงนคือตัวอะไรอ่ะ
ควาย
อ๋อ
เออ
ความรักก็เหมือนฟุตบอล
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยพ่อเฮ้ยแม่นักหนามีอถ้าคุณชอบเดิมพันเราคือทีมเดียวกัน
เอ้ยพี่พ่อมึงเถอะ
เอ แปด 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 เว็บตรงไม่ผ่านนายหน้าแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโมโนแม็กซ์เป็นคู่อะไรเดี๋ยวภาพชัดเดี๋ยวภาพไม่ชัด
เอออุ้ยเฮ้ยไม่ได้ด่านะครับไม่
ลุงเอครับผมซื้อเสื้อลีเวอร์มา
ครับ
เจ็ดพัน ข้างหลังสกรีนสจโต้งอยากทราบว่าของแท้ไหมครับ
น้องมึงมึงโดนหลอกเลยสจโต้งมาจากไหนมึงไงน้องใครก็ไปสกรีนสจโต้งไอ้เหี้ย
ห่วงอะไรแค่เสื้อตลาดนัดหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
โอ้โห
พ่อมือเงอะ
พ่อมึงเถอะ
แม่มือเงอะ
แม่มึงแหละ
ไอ้เหี้ย
มึงไอ้เหี้ยอังคาร
ให้สามคนกันแบบนี้ใช่ครับวันนี้ก็อยู่กับบุตรด้าเบสแดงที่เสื้อเขียวที่นายเหลืองที่ฟัน
บุดดาเบสนะครับ
วันนี้ใส่เสื้อปุ๋ยสตรีมเกมหรอเอ
โอ้ ยเสื้อปุ๋ยอี เสื้อปุ๋ย
พูดจาดีเอาไปยี่สิบ
เฮ้ยมันตอแหลสองร้อยยี่สิบไงตัวเนี้ย มึงชอบจริงๆวิชามึงเนี่ย มึงเอาอยู่นั่นเลยทั้งคืนเนี่ยแล้วให้คนดูบอกเมินเมินเมินชีวิตมึงมีแค่นี้แหละรู้ว่าตัวเองทำเป็นเนี่ยเอาทุกคืนนี้
จังหวะลุงยกแขนน้องด้อนเหม็นเปรี้ยวบ้างไหมครับ
มีไหม
ขอจากใจตรงๆเลย
มีมาก
เอาตรงๆตรงๆเหม็นมาก
เหม็นมาก
ผ้าลิเวอร์เสื้อปุ๋ยแมนยูไม่ใช่ผ้าริ้วเลยหรอครับเอ้ยผ้าเช็ดตีน
โอ้ย เอาแล้วสงครามแดงเดือดมาเลยโดนในถาโถมมา นี่แหละ
เดี๋ยวเอรับเอง
ดูถูกเสื้อปุ๋ยหรอเอเสื้อปุ๋ยแพงกว่าเสื้อเมืองอีกนะซื้อปุ๋ยสองหมื่นถึงได้เสื้อ
เออ เออนั่นแหละตีกันเลย ตีกันเลย
เชลดอนดูบอลเป็นไหมครับ
ไม่เป็นครับ
อดทนหน่อยนะครับ หมายถึงอดทนกลิ่นเปรี้ยวอะครับ ลิเวอร์พูลยิงเข้าหอมรักแอดนายเอาไม่เอา
ให้พ่อมึงทำเถอะ
ถ้าสมมุติจบครึ่งแรกแล้วมีตามิดวิ่งลงมากลางสนามเต้นอย่ามือบอลลุงเอจะทำยังไงครับ
ตามิดไม่ลงไปหยามือบอลในสนามหรอกน้องตีหัวพ่อมึงเถอะเออจะทำยังไงตีหัวพ่อมึงเถอะ
ตีหัวพ่อง เชลดอนเชียร์ทีมไรครับ
บอกเข้าไป
แมนยูครับ
อืมนั่นแหละไปไกลๆไปไปไหนซะไปไปไหนก็ไปซะไป
ลุงเสื้ออารันประเทศครับ
โอ้โห
วันนี้ลิเวอร์พูลต้องถล่มไอ้ประหลัดขิกติดล้อนี้ให้เละไปเลย
น้องเป็นกูเป็นแฟนซะน้อยไม่ยอมนะปลัดขิกติดล้อ
มุงซนี่ลุงเอไลฟ์สดตรงจากตึกสำนักงานปอยเปตใช่ไหมครับ
น้องไม่ใช่ตรงจากตึกปอยเปตครับ
เสื้อลุงเอของแท้จริงครับไม่ได้มาจากโรงเกลือ
นี่ไง นี่น้องมันรู้
แต่ใส่ไปนานๆขี้เกลือขึ้นไม่เกินจริง
นี่เห็นไหมน้องมันรู้อยู่เนี่ย
ไม่น่าใช่วะ
เอาเอาไว้ตอนพักครึ่ง
ลุงเอครับ ถ้าเจอลุงแถวศาลายาผมขอวิ่งไล่กวดลุงจนกว่าจนกว่าลุงจะมี ไอ คิว แทนความโง่ได้ไหมครับ
น้องน้องมึงเป็นมหาลัยสัตว์วิ่งไล่กวดกูอะ
หมาแดงตัวไหนว่าเอกูใส่เสื้อปุ๋ยคะ
ใช่อีกิตเก้มาแล้ว
อย่าข
ใครขำก็รับไปกูไม่ขำกูกิกิตเก้
ไม่ใช่อะไรผมกลัวลุงหิวกระโดดไปกิน
เอาใจมึงสาธุมึงสาธุไปกูกิตเก้เฮ้ย
เป็นระยะระยะเวลาลุงขยับตัวกูว่าน้องไม่ได้แกล้งบอกแล้วแหละว่าเหม็น
พี่ซองดูฮีกินแซบ เฮ้ย พี่ซองดูฮีกินแซบ
พระเชียร์ลีเวอร์สาธุ
น้องน้องเอาดีๆมึงเอาดีๆพระเชลิเวอร์มึงเอาดีๆมึงอย่าสาธุกับเฮียอะไรกับกูอีกิตเก้
โชครถแห่ เบียวไรอันบาเบลเอาไปยี่สิบ
โทรหาพ่อแล้วพ่อมารับหน่อยพ่อ
พระองค์ทรงสไตรเกอร์
ไม่ไหวแล้วพ่อมารับหน่อย
ไม่เหมือนอิติปิเก้เหมือนอิติปิโส
เฮ้ยอุ้ยเกือบไอ้เหี้ยเกือบโดน อะไรอ่ะ
ไอ้นาย
อะไรอ่ะ
ทำไมโกต้องใส่ถุงมือครับ
อิติปิโส
เพราะเคยใส่ถุงยางแล้วจับบอลไม่ติดครับ
กูไม่ขำนะกูไม่ได้ขำนะกูไม่ได้ขำกูไม่ขำด้วย
ถอดแว่นทีครับท่าน
ไม่เอากูไม่ท่านไม่เอาท่านเหี้ยอะไรไม่เอากูไม่เอากับมึงนะใครขำก็ขำไปนะกูไม่ขำกับมึงนะ
พี่สิทธิ์มาแล้วขอน้องซูด้วยครับ
น้องซูคืออะไรอ่ะอะไรมึงอีกเนี่ย มึงแพ้เสียงในหัวเหี้ยอะไรอีกเนี่ยอยู่ดีก็ขำ
เราเป็นผู้เลิศในโลกเราเป็นผู้ประเสริฐในโลกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบุดด้าแปดแปดสาธุเก้าสิบเก้าถ้าจะน่ารักขนาดนี้มานั่งในใจผมดีกว่าครับอย่าทนเหม็นเปรี้ยวไอลาบควายห่อผ้าโรงเกลือเลย
โอ้โห
สโมสรลิเวอร์พูลก่อตั้งตั้งแต่สมัยกาลแล้วหรอครับ ระหว่างโค้ชทีมลิเวอร์พูลของคิงซาร่ากับไอทีมกากประหลัดขิดติดล้อว่าวแชมป์ของไอกากโอเดกาด เอ็น บี เอ ใครเก่งกว่ากัน
น่าจะ น่าจะคิดเอานะน้อง
สิทธันทะใส่เสื้อลิเวอร์พูลด้วยหรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัดนะรูแล้วมาเชียร์บอลต่อด้วยพระองค์ทรงเพรสซิ่ง พระองค์ทรงเชียร์ลิเวอร์พูล องค์ใดพระสัมสุวิสุทธสันดานตัดมูลกะเลสมานบ่มีหม่นมีหมองมัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบุตด้าเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอทางพระเยซูสิทธัตถะเดี๋ยวนี้ท่านก็เข้าวงการนี้เหมือนกันหรือท่าน
ไม่น้องกูขอไปกิติเก้มึงอย่าเชิดนรกแดกกระบาลมึงนะครับ
ไอหัวคุบวยหวัดดีฉันซาร่าตอนนี้ฉันเลี้ยงผ่านกองหลังไม่ได้ฉันต้องการสามร้อยทรูในการบุกไปยิงประตู
มึงนั่นแหละ ขนาดอยู่ในสนาม
ถอดแว่นหน่อยครับลุงสุดหล่อใช่เลยฮูโก้ฮูโก้ฮูโกเอติปิโสถ้าจะไม่ดีแล้วครับ
เฮ้ย นั่นแหละกูไม่เล่นกับพวกมึงหรอกกูดูบอลของกูกูเป็นกิติเก้ไอ้เหี้ย
ศิษยานุศิษย์ เจ็ดพันเจ็ดร้อย คนมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมาย
มึงดูบอลเนี่ยนาย
ลุงทำตามเคนชายาเต่งเตงเต่งเคนชายาปรางห้ามญาติ
นี่ไง มึงเล่นหนักเลย
มุดด้าแปดสิบแปดแตกง่ายจ่ายบุญไม่เนรคุณเพราะบุญคุณต้องตอบแทนทำยี่สิบได้บุญสิบเท่าจ่ายแน่ชาตินี้
กูไม่เล่นกับมึงนะ
ศาสดาตนใหม่ถือกำเนิดสาธุสาธุสาธุ
น้องนรกแดกกระบาลมึงนะไอ้เหี้ยกูไม่เล่นกับมึงนะ
ผมเพิ่งรู้นะพระเจ้าเชียร์ลิเวอร์พูล
มึงเล่นนะมึงเล่นกูไม่เล่นกับมึงนะน้อง
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารกับทั้งบริวาร
มึงไปเอา dreadlock มาดีกว่าไป ไปเอา dreadlock มาเถอะ ไปเอา dreadlock มาแล้ว
เจ้าชายสิทธัตถะกับบริวารดูบอลในปราสาทสามฤดูเพราะพระเจ้าสุทโธทนะไม่อยากให้ลูกบวช
ลองดูดิ ลองใส่ดูดิรวบผมด้วยรวบผมแล้วก็
อุ้ยอุบาทมากเลยอะ
แห่งทั่วโลกเพื่อการแข่งฟุตบอลโดราเอมอนตอนวิกผมเรียกยอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอเทมเสริมดวงใสแล้วคุณจะปัง
dreadlock สั้นไม่มีหรอ เอาจบครึ่งแรกแล้วน้องจบครึ่งแรกแล้วนี่ไงกิตเก้นี่แหละ
สาบานว่าก่อนเอามาใส่เมืองไม่คิด
กูไม่คิดน้องกูไม่คิด
ดอนจ้า
ครับ
ช่วยยืนสักแป๊บได้ไหมจ๊ะ เห็นไหมไอเต้กุบอกแล้วว่าแคระจริง รักเอิญนะครับจุ๊บจุ๊บแอดนายก็หล่อไอคู่วยเอ
ขอบคุณครับ
ควายพ่อมึงเถอะ
ว่าแล้วพี่สิทธิ์ต้องมาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวันนี้วันพระ
กูไม่เอาแล้วกูถอดหมดแล้ว
โดเนทจากยมบาลนะโลกมนุษย์ทำอะไรกันอะทำไมคนไหลลงมาข้างล่างไม่หยุดเลยเต็มจนล้นแล้วนะ สำนักศาสนาเข้าตรวจสอบไลฟ์
ไม่ใช่พี่หมูกูจะรู้ว่าหมูกรอบเลเก้ซาเวีย
เอดอนในผมมียี่สิบบาทคุณนั่งเต้นให้ได้ไหมสกิบิดี้สกิบิดี้เคงธนาเคงธนาจีบจ้วงแทงด้วยเอหัวคู่อยากให้ลุงเอกับแอดนายเดทกันหนึ่งวันครับดอกจานดอกจานแบบสด
ได้ ไม่ได้สดพ่อมึงเถอะเด็ดแบบสด
ถึงเราไม่สวยไม่ขาวเรียนไม่เก่ง แต่อย่าเอาเราไปวัดกับใครเลย
ทำไมอ่ะ
เราเป็นอิสลาม กูไม่ไหวแล้วถึงขนาดนั่งดูบอลก็ยังได้ยอดตาจ้องจอเป็นมันก็ยังได้ยอดอีฮีหน้าหี แล้วลุงเอรู้ไหมคะว่า เอ เอ็กซ์ สาม อี สอง อะตอมกลางสร้างพันธะสามคู่อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวสองคู่รูปตัวอีมุมเก้าสิบ
สร้างกูเนี่ยสร้างกูไหมสร้างกูดิ
ก่อนหนีเมียไปบวชท่านหนีเมียไปดูบอล
ไม่
เมื่อกี้เห็นลุงออกข่าวช่องเจ็ดด้วยครับ
เอาแล้วจริงเหรอ
ใช่เหรอ
กูถามมึง โอ้โห
นุชมิตรเจี๊ยบชัยนกเสิร์ชเสมาเอทิพแมววิปิ่นติ๊กหญิงเทพพรอูพงยอดออนแอนโย
อ่ากูว่าต้องโดนใครสักคนอ่ะต้องโดนใครสักคนอ่ะ
พี่โป่งหินเหล็กดัด
ไม่ใช่ไม่ใช่โป่งหินเหล็กดัดครับ
เฮ้ยคนอะไรเนี่ยหน้าก็คมจมูกก็โด่งคิ้วก็สวยฟันก็เหลืองปากก็เหม็นอีสัตว์ไอเอยืนขึ้นสิ เอกิเอเต้เบ้ขวา
ไม่ใช่อีกเกเบ้ขวาครับ
หมี่เกี๊ยวสี่เกี๊ยวน้ำสองข้าวหมูกรอบสามโต๊ะสองไม่ได้ผมจะแจ้งความแล้วนะ
เออมึงไปแจ้งความไส้สัตว์สั่งพ่อมึงเถอะกูไม่ใช่ร้านบะหมี่เกี๊ยวด้วยนะ ครับ
Never walk alone you will never walk alone and the happy new year
Walk on Walk on in hope
เออคอนเทนต์ครับถ้ามีคนส่งบอลให้โม ซาร่าให้แอดนายกับเชลดอนรุมตบลุงเอหนึ่งแปะจนกว่าบอลจะจบ
in your heart and you never walk
สวัสดีครับลูกคุณลิ
alone you never walk alone
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหัวแดงตะแคงล้มเครื่องหัวเดดร็อกแต่เพิ่งช็อกเพราะปากเหม็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอุ่นเต่าเน่าทั้งลิเวอร์พูลเชลดอนน่ารักจังครับใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคำถามเฮียอะไรเนี่ย
oh oh
ขอเกต
ซาอาเวียปืนกูลั่นปั้งกูไม่พูดเยอะกูจะบอกมึงสั้นๆเงินอยู่ในกระสอบเอามันออกมาตั้งๆลุงทรพีครับลิเวอร์พูลไหวไหมครับลุงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเลียดิ้นลิ้นเทอร์โบ
ไหว
ถ้าโดนคาบ้านผมขอเย็ดลุงเอค่าชุดลิวอได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
คืนนี้ลิเวอร์พูลชนะลุงเอช่วยเปิดรูนี้ที่รอคอยได้ไหมครับแต่ถ้าอลิสันยิงได้ผมโดให้หนึ่งร้อย
ไม่มีน้องรูไหนมึงมึงรอคอยรูไหน อย่าจังไรรูนี้ที่รอคอย
ให้เชลดอนไปนอนเถอะกูสงสารน้อง
เดี๋ยวต้องไปนอนกันไปไปพักก่อนไป
โอเค
เดี๋ยวไอ้เจดอนกลับบ้านก่อน
เอิญต้องทำไงครับไอยะยูเยื่องหวานเจี๊ยบ
เรียกแก๊ปเลยเรียกแก๊ปเลย
อืม
ไม่มีอะไรแล้วไอ้เจดอนเขาไม่ให้กลับก่อนคนดูด่าไปบอกก่อน
แบบนี้ต้องโกน ในสแกนผมครับบิดหรอ
ดอนอย่าเพิ่งเรียก อย่าเพิ่งเรียกอย่าเพิ่งเรียกอย่าเพิ่งเรียก
หราจ้า
จ้าก็มึงพูดเองอะจ้าแชทอะบอบัว
บอกรักผมหน่อยครับผมชื่อแมน
เฮ้ยรักเบนนะครับ
แมนยูไนเต็ดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอรักยูไนเต็ดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแฟนลิเวอร์ปลอจากเด็กหงลุงเอพูดตามนะครับดูปากกูไว้นะคางกูแยกคมแฝกทำ
ครับ <laughs> ข้างกูแยกคมแฝกทำนะครับ
สุขสันต์วันเกิดเว้ยเพื่อนเอได้นั่งข้างๆพี่โป่งเกาะแก้วพิสดารด้วยหรอเพื่อนสุดจัด
ไม่ได้โป่งกอกแก้วครับ
แมนยูกูเพิ่งฟื้นมุงก็จะไปเดินตลาดให้เขาล้อกูอีกแล้ว เกี่ยวอะไรกับทีมกรูมะรึงก็ขอดเป็นหงทีมมะรึงดิ
ก็ก็ก็ challenge มาเนาะกูไม่ได้พาดพิงทีมมึง
อย่าคอสผีแดงเลยกูกลัวออกมาเป็นท่านยม
กูลั่นวาจาไปแล้วเนาะ
ลุงเป็น เอ ไอ โป้อ่าวคานบ
ไม่ได้เป็น พี ไอ ครับอันนี้ ไอ เอ ครับ
ลิเวอร์แพ้เมืองกินต้มยำป่าหมูเด้งที่เมืองเคยทำหมดไทใสเอาไม่เอา
โรงพยาบาลอะ
ลุงที่ญาติมหงไทยต้องล้มละลายเพราะทนกลิ่นลมหายใจเมื่อไม่แปรงฟันไม่ไหวค่ะรักนะคะ
อ่า ไม่ต้องรักกูนะครับ
เอาน้องเชลดอนคืนมานะมึงไม่ stream บอลให้กูดูแล้วยังเอาของสวยๆงามๆออกไปอีกนะไอสัสพรุ่งนี้ขอคลิปแอดนายเยสลุงคาชุดผีแดงลงเว็บ เอแปดแปดแปด
น้องน้องมึงขอเหมือนของง่ายเหมือนของที่เขาทำทั่วไปอ่ะ
ด้วยนะครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเว็บตรงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกองปราบปรามถ้าดูลิเวอร์พูลได้ยังไงกันครับเขาบอกดูลิเวอร์พูลแล้วมีโอกาสตายสูง
แม่ง เฮ้ย
ดังนั้นให้เล่นต่ำตอนนี้ยังทันสรุปครึ่งแรกนะครับวัดนกแดงโดนแผ่นทองเปลวไปหนึ่งองค์นะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพระองค์ทรงใบเหลืองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทรงพระเสียบสไลด์
มึงเอาดีๆดิ เล่นต่ำยังทันเฮียเลยเนี่ย มึงอย่าที่เอาดีๆเอาดีๆมึงไงคาคอกไอ้เฮีย
อาคอก แทนที่จะนั่งเฉยๆรอดูครึ่งหลังมาทำอะไรที่มีประโยชน์ดีกว่าอย่างการเปิดหนังโป๊ออกสตรีม
โอ้โห
ถ้าด้อยยังไม่มีใคร เรามีคลี่ใครด้อนจะเอาไหม
ไม่เอา
ลุงเป็นไอเอโป้อ่าวคานบ
ใช่ครับเป็นไอเอครับ
หิวข้าวมันไก่
อืม
ลุงเอครับทีมบอลไหนหื่นที่สุด
ครับ ทีมไหนวะ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็ดในตู้
เอ้า อืมนั่นแหละ
นายมาเป็นกอขอคอนะ
อ้าว
กองขี้ควาย
โอ้โห
โอ้โห
แรงนะ
ทิติเจอกันในบ้านหงไม่แพ้แถมสองนัดล่าสุดกินกันไม่ลงด้วยแบ่งแต้มกันไป
ใช่ ใช่กูเลยบอกว่าถ้ากูแพ้กูคอเป็นปีศาจแดง
ลุงเอค่ะอัปเดตเรื่องโดนัทกุ้งค่ะตอนนี้ทางนาซาได้พบโดนัทของลุงบริเวณดาวเนปจูนแล้วค่ะ
โคตรไกล
ไปสักไกลเลย
ใครเอาไปวะโงกุลเอาไปเหรอโงกุลเอาไปไหนเฮียไปอยู่ดาวเนปจูน
ถ้าเสมอปาดคอตัว รู้ว่าแต่งปีศาจแดงถือซ่อมเป็นมีมเต็มโซเชียลแน่ๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสะเดาไปเลยอีน้อง
สะเดาไปเลยเนาะ
ให้เชดอนท่อง single phrase เป็นการรับน้องและการทบทวนความรู้เก่าหน่อยครับ
อ่า อ่า
ซิงเกิลเฟสคือเป็นระบบ
เอีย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 แฮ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 ขอกำลังใจหน่อยครับลุงพรุ่งนี้ผมมีสอบแต่ว่าตอนนี้มีอารมณ์เลยว่าจะเย็ดกับแฟนก่อนค่อยอ่าน
เฮ้ย มึงสอบไม่ได้หรอก
สวัสดีครับผมมิเกลอาเตต้าตอนนี้ทางเราได้จัดของดีเม็ดแดงให้ยอเกเลสแล้วนะครับไม่ต่ำกว่ายี่สิบเม็ด
ของดีเม็ดแดงพ่อมึงเถอะ
อะไรเอ่ยมองไม่เห็นติ๊กตอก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 เฉลยลาซ่อน
ปลาหาย ปวดเยี่ยวไอ้เหี้ย
ทำลุงครับตอนนี้ผมจะกินหมูทะแต่ผมจุดไฟไม่ติดผมขอใช้ขาเบียดของลุงกับแอดในทำให้เกิดไฟหน่อยอยากเย็ดสนามหญ้าอยากเย็ดตาข่ายประตู
ครับ น้องน้องขาเบียดพ่อมึงเถอะ น้อง
ป๋าขาป๋าขาถ้าป๋าอยู่กับหนูสองต่อสองป๋าจะทำอะไรหนูไหมคะมาเลยค่ะสมศักดิ์พร้อมแล้ว
ขา เบื่อค่ะ สมศักดิ์เธอไอ้เหี้ย
โมซาล่ากับราสัญญาใครเร็วกว่าและคมกว่าครับ
โมซาร่าครับลาซานญ่ามันอาหารไม่ใช่เหรอน้อง
ถ้าลิเวอร์พูลชนะให้ลุงไปเย็ดตาข่ายสนามบอลใกล้บ้านเพื่อเป็นตัวอย่างให้เยาวชนคนรุ่นหลังหน่อยครับ
ไม่เอาครับ น้องเป็นตัวอย่างพ่อมึงเถอะไม่ควรทำ
วันนี้ผมมาทำบุญครับเอาไป เอส เอส ไอ เอส แปดร้อยเจ็ดสิบแปด
น้องมึงมาแจกมึงมาแจกหนังเหี้ยเขาดูบอลกันอยู่
ขอถามเชลดอนนะครับผมสงสัยมานานแล้วไม่ทราบว่าคำนำหน้าชื่อใช้นางสาวหรือนางฟ้าครับ
เสี่ยวไอ้เหี้ย
เชลดอนดูรู้เรื่องไหมครับ
พอบ้างอะ พูดเร็ว
พอบ้าง พอบ้าง
พระองค์ทรงปีติทีได้ทอดพระเนตรการแข่งขันฟุตบอลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบวชชาตินี้พี่ต้องเทพเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเกิดมาห้าร้อยชาติข้าขอตัดขาดทุกสิ่งนอแบรีนี่สามารถนำไปทำแกงจืดได้ไหมครับน่าจะอร่อยหัวดอหัวดอหัวดอ
ได้ครับคานอเบลลี่มึงจะทำเหี้ยอะไรก็ทำต้มยำ เออ
หวัดดีครับน้องเชลดอนหรืออีกชื่อหนึ่งคือน้องชิวาว่าแคร
ครับสวัสดีค่ะ
วันนี้พี่ซองดูมาไลฟ์ด้วยหรอครับ
เนี่ยพี่ซองดูอีกินแซ่บ
ลุงเอถ้าโมซาล่ากำลังยิงแต่มีสาวนมตุ้มอยู่หลังโกโมซาล่าจะยิงหรือจะวิ่งออกไปชักครับ
นอ
มึงก็แฮมแฮมคนดูแซวเชลดอนทำเป็นออกอาการนะเอบ้าได้เบานะเราอะลุงเอคะหนูอยากทราบค่ะว่าลุงเอใช้คำนำหน้าชื่อว่านายหรือ
ไม่ได้ออกอาการครับ ครับ ครับ
ควายหรอคะอาจจะต้องแต่งนะ แต่แต่งเป็นเป็ดคาบหญ้านะอย่าทำร้ายทีมกูเลยนะ
โอ้ย
เฮ้ยโดน
มึงจะพูดทำไมไอ้ตับมึงเชียร์ทีมไหน
มัน นอนมันน่ากลัว
ลิเวอร์พูลยิงเข้าฉีกเสื้อพร้อมตะโกนให้ข้างบ้านลุงเอครับมันจะมีโอกาสที่ยิงพลาดแล้วบอลไปโดนหัวพ่อเมืองไหมครับ
น่ากลัวไอ้เฮียเลยบอลไม่มีอะไรเลยอุ้ยโดนด้วยนะ ครับ น้องพ่อกูไม่ได้อยู่ในสนามไอ้เฮียสวย
ท้องถิ่นบอกเคอเคสรองดาโลอันนี้ลุงว่าจริงไหมครับ
สวยจะเบียดปังเวียดปุ้งยิงลูกโทษสวยหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์มาดิ
โอ้ ยได้แล้ว
มา
ล้ำปะ
โดนเหรอ
ไม่ล้ำไม่ล้ำ
ล้ำแล้วอุ้ย ต้องเช็ค
เวีย
เช็ค วี เอ อาร์ ก่อน
เวียก่อนโอ้ล้ำไอ้เฮียล้ำเยอะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวยิงก่อนโอ้ล้ำอย่างงี้ล้ำเยอะ
พี่ก็พูดไปเรื่อย
ใจวิวนะแฟนอาร์เซนอลใจวิวนะใจหายจะตุ่มใช่ไหมล่ะถ้าโดนแล้วเอายากนะ
ขอวิธีหลบท่าไรเดอร์คิกจากมาสไรเดอร์ขาด้วนหน่อยครับ
น้องพ่อมึงเถอะมาเลยเด้อขาด้วน
ข้างบ้านกูไม่รู้เชียร์บอลอะไรเสียงดังโดกูจัดแม่งสักนัดดีมั้ง
ขอโทษครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบาเสียงหน่อยนะครับขอโทษ
ล้ำเหมือนคู่วยมุงอะ
น้องเออกูยอมรับการเข้าอ่ะ
ข้างบ้านตะโกนไรนักหนาว่าจะนอน
ขอโทษครับ
ลุงเอครับดูป้ายโฆษณาริมสนามดีๆนะครับมันอาจจะมีคำว่าเบื่อไอเปาจังโวย
ครับ
โอ้
อุ้ยร้านนี้แรง
อยู่นะครับ
โหลงทุนจัด
น้องไม่มี ไม่มีเบื่อไอ้เปาน้อง
เมืองเชียร์เงียบเงียบดิเดี๋ยวเมืองได้รู้จักสิบเอ็ดมม
ปลาสิบเอ็ดตัวครับปลาสิบเอ็ดตัวน้องสิบเอ็ดมม
ผมว่าผลเสมอ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับแต่ถ้าน้องเสยมาแรงก็อาจจะเสยหน้าพ่อมะรุงได้เลยเครื่องลุงเอครับถ้านักบอลวิ่งวิ่งอยู่แล้วหลับในไปชนอีกคนจะโดนใบอะไรครับ
เสยหน้าพ่อมึงเถอะ ครับ ใบสั่งมั้งไอ้เหี้ย
ใบนาด
อืมใบหนาด
ทีมนกอีกออยน่าจะเสมอกับบ้องข้าวหลามศูนย์ถึงศูนย์
กูจะรั่วนกอีกก่อยเจอบ้องข้าวหลาม
ขอวิธียิงคนข้างบ้านไม่ให้ติดคุกหน่อยมันตะโกนมาตั้งแต่หกโมงตอนนี้ก็ยังมาตะโกนสวยไรอีก
น้อง ขอโทษครับ
คำว่าลิเวอร์พูลหากผวนคำจะเป็นลูวิพ่อซึ่งในภาษาตุรกีไม่มีความหมายแต่อย่างใด
มึงปวดทำไมรู้วิพ่อเนี่ยเกียซอกินปลาหลอ
ด้านหลังสกรีนเคียซ่าด้านหน้าสกรีนเพื่อไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแดงทั้งแผ่นดิน
ใส่สบอ เกียซอกินปลาหลอตำบักหุง
ผมก็มีตัวหนึ่งเหมือนครับครับซื้อมา หกพันห้าร้อย บาทสกรีนสจคีเอซ่าใส่ไปมีแต่คนมองเสื้อปีลึก
น้องปีลึกเฮียอะไรสจเคียซ่า
หุบปาก
เอากูจะรั่วสจเคียซ่าเสื้อปีลึก ลึกเฮียอะไรเพิ่งสกินเมื่อวานซืนละมั้งนะ
อยากเลียหัวอาเน่ลอด
น้องไปเลียแต่อีเฮีย
ลุงเอรู้ไหมครับผมก็เหมือนหมาถึงไม่มีค่าแต่ไม่มีใครกล้าเหยียบ
โอ้ย โอ้ยลูก อย่าแค่อย่าแค่มาเลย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 
ใครไปบอกว่ากลับบ้านดีๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพูดความจริงสักทีเถอะ
มาเลยมาเลยว้าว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 
โคตรสวยอ่ะ
ว้าวว้าว โยนทีเดียวโยนพอไซดอนดิ โยนทีเดียวก็ทีเดียว
โอ้โหยิงอย่างนี้ โอ้ โอ้โหสามเหลี่ยม
โอ้โหเฮีย
โอ้โหมุมอ่ะ
โอ้โหแม่งเบียดเสาขนาดนี้ใครจะเซฟโอ้โหลูกแห่งฤดูกาลเลยเนี่ยลูกเนี้ย
โอ้โห
โอ้โหอันนี้ยังงงไอ้เฮีย
อยากเย็ดฮี
น้องใจเย็นๆไอ้เฮียเบียดเสาขนาดนี้
ขอขิงหน่อยครับเพิ่งประมูลเสือเออลิวอพูลมาหมื่นเจ็ดข้างหลังสกรีนนายกไก่
ยกไก่
น้องน่าจะผิดแล้วนะน้อง
บ้านกูมันกรีดไรไม่รู้เปิดเพลงเต้นอีกตะหากเดี๋ยวหาลูกโม่ไปยิงสักทีสองทีก่อน
ขอใจเย็นนะครับน้อง
A few moments later.
โอ้โห ลูกยิงลูกนี้
เฮ้ยมึงเอากล้องจากไหนอ่ะ อ๋อ
body cam ไงของติดอยู่ที่กรรมการ
โอ้
โอ้โห อุ้ยถ้าดีดนิ้วไอ้เหี้ยกูเพิ่งเห็นเฮ้ยดีดนิ้วเหมือนกันเลยเอ็นเกมไปเด้ ธานอสรู้จักไหมหนู อะ อะ อย่างนี้ อย่างเงี้ย
รู้ดีจักวะ
อ้าวขอโทษครับอย่างเงี้ย
อ้าว
บ่นคุยไร
ไม่ได้บ่นครับ
ลุงครับกล่อง
ครับ
เอ ไอ เอส Playbox เสียบเข้าทีวีบ้านอุบลได้ไหมครับพอดีชวนเพื่อนๆที่มาขโมยของมาดูบอล
น้อง มึงมีใจเย็นจัดนะมีแวะดูบอลกันนี่เฮียเอาละอาเจต้าบอกทดนานๆหน่อยนะครับอืมทดยันลูกบวชเลยได้ไหมจานดีเสมอเลยค่อยเป่าจานบอกไม่ได้กูใส่หงแดงไว้ อ๋อไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ไม่
ไม่มีนะครับไม่มีนะครับ
ใส่เสื้อ
อืม
อืม
ลุงครับผมปิดแอดบ้านอุบลลุงไม่เป็นนะครับไว้ลุงมาบ้านฝากปิดให้ด้วยครับมันเปลืองไฟ
ครับ ครับ ครับจะไปแล้วเหรอน้อง
ลุงครับผ้าม่านที่บ้านอุบลลุงไวมากเลยครับผมขออนุญาตเย็ดผ้าม่านด้วยท่ากวนอูชูชั่นนะครับ
ได้เอาเลยครับน้องมึงจะทำเหี้ยอะไรกับบ้านเอาเลยน้อง
ลิเวอร์ชนะแบบนี้ไลฟ์หน้าต้องฉลองด้วยทรงอาเนอร์เลยนะเอ
น้อง
ลุงครับผมไปเดินเล่นแล้วบังเอิญงัดประตูบ้านที่อุบลได้พอดีผมขอเข้าไปอยู่สักสองวันนะครับ
ครับ บังเอิญ <laughs> บังเอิญนะครับเดินแบบบังเอิญนะ
คนที่บอกว่าปิดแอร์ไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวเข้าไปปิดให้เหลือไว้ให้ด้วยนะไม่อยากกลับมือเปล่า
เอาเลยครับ
ลุงอยากหล่อแบบโซโบสไลไหมครับ
อยากครับ
รู้ไหมทำไง
ทำไงวะ
ตายแล้วเกิดใหม่ซะหน้าอย่างมุงอ่ะ
ไปบอกพ่อมึงที่สัตว์สวย
นายฉลองชัยชนะจัดให้ลุงเอหนึ่งแบบ
อ่ะจัดไปหนึ่งแปะ เคลียร์ เคลียร์ สวยเป่า
จบ
ลุงเอครับขอถามได้ไหมครับ
เป่า
สามแต้มสามแต้ม
โดนทีเดียวไปอยู่อเมริกันเลย ขอดอกเดียวฟรีคิกลูกเดียวแค่นั้นเอง
เพียงเดียวพอ
ไป เอาฟรีคิกทีเดียวไปเลยจ้า เอาโซบอลไลน์ไงหนูไม่คุ้นหูหน่อยละจ้า ปืนไหนไม่รู้แต่วันนี้ปืนแก๊ปเลยจ้ะหนู โดนเบอร์แปดไปวันนี้ปวดแอดไหมล่ะครับ
ได้จัดอ่ะ
ไป นกเคี้ยวทอมที่หนูล้อวันนี้มันล้อหนูแล้วนะจ๊ะ ที่นั้นหนาวไหมไม่รู้แต่ที่ลิเวอร์พูลหนาวมาก
โอ้เป็นดีเจแล้ว เรียบร้อย
Walk on Walk on
ข้างบ้านอุบลเขาเดินถือปืนมานึกว่าลุงเอเสียงดังเจอพวกผมยี่สิบกว่าคนอยู่ในบ้านลุงเขาเลยถอย
<laughs> อยู่เยอะกว่าใช่ไหม In heart and you never walk alone You never walk alone
ลุงมีแพลนจะไปเที่ยวอุบลอีกไหม
ดูตารางคะแนนก่อนแป๊บนึงน้อง อุ้ยสวัสดีครับจ่า
จ่าอะไรอ่ะ
จ่าฝูงนะสิ ยาวๆไปอีกสองสัปดาห์ ได้ข่าวว่าจะเบรกทีมชาติด้วย แต่ลิเวอร์พูลไม่เคยเบรกแต้มนะจ๊ะ เอาไป
สรุปแล้วลุงเปิดเว็บพนันบอลจริงๆหรอครับนึกว่าพูดกันเล่นๆ
สวัสดีครับจ่า
จ่าอะไรอ่ะ
จ่าฝูง
เป็ดกากแท้เมื่อไหร่จะล่อให้หมดบัญชี
ถึงจะเม็ดเดียว แต่ก็สามแต้มนะจ๊ะ ใครจะเบียดแชมป์ไม่รู้แต่ลูกเมื่อกี้เบียดเสาลุงครับมึงอยากเจอปืนของจริงไหมครับ
ลุง ไปเต้นซะเยอะอะ
เก็บปีนแก๊ปได้แล้วเหลือแมวเหนียว
โอ้แมวเหมียวคืออะไรวะโอ้มึงบอกโอ้ เชลซีมึงบอกแมวเหมียว
ท่ามอยู่
มึงนะมึงมึงพูดนะ
อะไร ไม่ ทำ
ยังยังไม่เจอกันนะถ้าแพ้เข้ามาเขาล้ออายเลยนะเขาจะเอาไอ้ที่มึงพูดแมวเหมียวท่าอย่างเงี้ยเขาจะเอามาล้อมึงตาบาปนะ
ไหวไหวไหว
เออให้ชนะก่อนค่อยพูด
ปืนอะไรก็ไม่รู้ซื้อมาใช้ไม่ได้เลยค่ะ
เอาทำไมอ่ะ
สนิมก็เยอะล้อก็ผุพังหรือว่าว่า ปืนใหญ่อาร์เซนอล เอาไฟช็อตไข่แอดแมวเพื่อฉลองชัยชนะ
ไม่เอาน้องไม่เอาสำหรับไลฟ์เมื่อกี้นะครับที่ล้อแฟนอาร์เซนอลไปนะครับมันเป็นแค่ขำๆนะครับไม่ได้คิดจริงจังหรืออยากอำแค่เล่นๆนะครับพอเป็นสีสันของฟุตบอลไม่ได้คิดมีจิต
เอาไปหนึ่งเม็ดครับ
เฮ้ย
ลูกโม่
อุ้ยเออไม่ได้มีคิดเอ่ออยากจะทำให้แบบคืบแคลงใจอะไรนะครับถ้าผิดพลาดไปการใดนะครับ
ล้อปืนแก๊ปเดียวกรูจะเอาเก้ามิลลิเมตรไปอุดปากแกมรึง
เอ่อผมแค่แบบหยอกแซวขำๆแบบตามภาษาฟุตบอลนะครับ
คึกขนองหรอ อยากรู้จังระหว่างโซโบกับอีโต้กูอันไหนคมกว่ากัน
เออเอไม่ได้มีเจตนาอะไรซะอย่างนั้นเลยนะครับน้องลุงเอมีแค่เจตนาที่แบบแซวขำๆตามภาษาฟุตบอลนะครับนะครับขอโทษนะครับเอไม่ได้โทรบอลไลน์แต่ก็
โทรไปบอกด้อนว่ารักนะเพื่อเป็นการฉลอง
ไอ้เหี้ยนี่อาศัยจังหวัดชลบุรีมากเลยนะมึงเนี่ยไม่ได้เกี่ยวเลยก็นะครับลุงเอขอโทษเอ่อด้วยนะครับคือเราล้อกันแบบขำๆแต่ไม่ได้คิดจริงจังจะล้อแบบเอาเป็นเอาตายนะครับอยากเป็นดีเจความใฝ่ฝันแค่นั้นเองแค่แต่ว่าที่อย่างที่อยากจะบอกสุดท้ายนี้นะครับนะครับ สิ่งสุดท้ายที่อยากจะบอกแฟนอาร์เซนอลนะครับ
ว่า
ขอโทษนะพี่จ่าฝูง